และข้างหลังพี่นี้คือหน้าตาของต้น Moon Mango หรือต้นมูลมะม่วงนะคะเมล็ดแรงมาก หนึ่ง บี ทุกคนก็คาดหวังว่ามันจะดีจะมาสูสีกับต้น candy ทีนี้เราก็มาดูกันนะคะ ว่าจริงๆแล้วมันดีหรือว่าไม่ดี นี่คือหน้าตาของผลมูลมะม่วงนะคะ ขนาดทั่วๆไปที่ไม่ติดสถานะอะไรเลย และนี่คือผลมูลมะม่วงที่ติดทองและเปียก และนี่คือผลมูลมะม่วงที่ติดฟ้าผ่าและแช่แข็งมาดูกันนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ เท่าไหร่ลุงเต้นแดงบอกสิ อ่าเมล็ด หนึ่ง บี นะคะ ผลแรก สี่จุดเจ็ด เค เอ๊ะอันนี้ผลนี้ติดทองและเปียกนะคะทุกคน ไออันนี้ หนึ่ง เอ็ม หนึ่งจุดห้า เอ็ม ค่ะ ส่วนอันนี้ฟ้าผ่าและแช่แข็ง ลุงคะ ลุงให้ สามจุดสี่ เอ็ม ท้อเลย <laughs> ทุกคนคิดยังไงกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ ส่วนพี่คิดว่าไม่คาดหวังยังผิดหวังอะแก แต่ว่าไม่ต้องช็อกกันไป เพราะว่าทางแอดมินของเรานะคะ ได้กล่าวไว้ใน Discord ว่าผมจะ buff Moon Mango ใน soft patch หน้านะครับ ชาวสวนคะ Moon Mango ของเรายังมีความหวังค่ะ อนาคตมันจะดีขึ้นแต่ว่าไม่รู้ว่าจะดีขึ้นแบบที่ทุกคนอยากได้หรือเปล่า ทุกคนคาดหวังให้มันดีแค่ไหนคะ คอมเมนต์ความคาดหวังของทุกคนกันไว้หน่อยเผื่อแอดมินเขาจะผ่านมาเห็น อย่าลืมแท็กเพื่อนหรือส่งให้เพื่อนชาวสวนของคุณมาดูกัน ฝากกดเครื่องหมายบวกสีแดงแถวๆนี้ไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเรื่องราวแบบนี้กันต่อไป ฝากเคาะจอสองทีเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย